ตีห้าแล้วเพื่อนตื่นได้แล้วไอ้หมอน เตรียมของเตรียมแคมป์กันเถอะเรามีแผนที่พร้อม อากาศเช้านี้มันได้ฟ้าสวยน้ำใส ไม่รอช้าอย่าเสียดายเวลาชีวิตไป เสียงเครื่องยนต์มันดัง เรามุ่งไปทางที่ไกล พร้อมกับสายลมและความหวังที่มันเต็มใจ วันนี้เราจะออกไปล่าเอาความมันให้ได้สายเบ็ดพร้อมแล้วพวกเราพร้อมจะไป ไปตกปลาไปสู้กับคลื่นลม ไปท้าลมท้าแดดไม่กลัวฟ้า ไปตกปลาเอาให้สุด
ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผม เอพริลฟิชชิ่ง ครับ วันนี้ออกมาตกปลาหน้าดินนะครับวันนี้ก็อยู่ หมาย เรียกว่าอะไรดี ใกล้ๆสะพานนะครับ ที่เคยมาตกปลากระทิงนะครับ อยู่ถัดมา เลยมาข้างๆหน่อยก็จะมีที่ร่มๆให้ตั้งตกปลานะครับ เดี๋ยวไปดูหมายกัน ก็สะพานอยู่ตรงหน้านะครับ เมื่อก่อนนี้มาตกปลากดปลากระทิงตรงนี้ก็เคยมานั่งแล้วนะครับ ตรงนี้ร่มเลยนะร่มน่าจะร่มทั้งวัน แต่ว่าวันนี้คือขยะเยอะมากนะครับ เต็มเลยเอามากินกัน แล้วก็เละเทะนะครับ เนี่ย มีแต่ถุงเหยื่อทั้งนั้นนะเนี่ย เดี๋ยวจะเคลียร์ขยะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตก นี่นะครับ อะไรเอาน้ำแดงผสมเหยื่อเหรอ เนี่ยโอ้โห นะ เนี่ยกระจายไปนู่นเลย มันก็เละเทะนะครับ เรียกว่าเละเทะ อืม เดี๋ยว ตรงนี้เขามีคนดูแลอยู่นะ ชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ย เอาไว้ผูกวัว เอามาทำกันอย่างนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาวสาน ครับก็ ย้ายที่นะครับเปลี่ยนมาฝั่งตรงข้ามแทน ตรงนั้นก็ เผาขยะไปนะครับ ก็เดี๋ยวกลัวคนใกล้ๆเขาจะมาว่านะครับว่า ควันเพลินไปรบกวนบ้านเขานะครับก็เลยเผาแล้วก็ออกมาดีกว่า ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนู่น นี่เมื่อกี้เผาขยะตรงนั้น ไม่ไหวนะครับขยะเยอะเหลือเกินตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม้สวยนะครับ แต่ว่าตอมันเยอะ ก็เดี๋ยวลองตีตีดูนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกแย่ๆนิดนึง เจอขยะเป็นกองเลย ไป เหยื่อก็เหมือนเดิมครับ ขนมปังป่น นะ แล้วก็ ลำบ่มผมทำเอง ส่ง ประมาณสองกำมือขนมปังป่นประมาณถุงหนึ่ง แค่นี้แหละ อ่อนๆ ก็เดี๋ยวผสมน้ำเจ้าเบ็ดเกียวโฟมนะครับ ตะกร้อชุดเดิมเลยครับ ตะกร้อหัวท้ายจีนุ ศูนย์จุดห้า อ่ะเสร็จแล้วครับผม ปั้นไม่ต้องใหญ่หรอก เล็กๆพอ เหนียวๆนะ ตะกั่วก็ลูกเล็กไป แต่เราก็ ไม่ต้องทำระยะมากนะครับ ตรงนี้มีตอ ข้างหน้าเนี่ย ก็เคยมาตกอยู่ นี่มีบาร์ไว้แล้ว พอดีต่ออะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ดึงคันเลยเมื่อกี้ กี่ปลาดึง ไม่อยู่ จะเดินรีวิวหมายสักหน่อย หมายนี้นะครับก็ด้านข้าง ด้านข้างก็ล่ม เดินมาทางซ้ายของหมายนะครับ เป็นอย่างนี้เลย นะครับ ด้านหลังนี้ก็ตรงถนนนะครับจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะไรนี่แหละ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มี จะเรียกเป็นศาลาก็ไม่ได้ เป็นหอคอยเป็น เป็นซุ้มสีขาวนะครับ ประมาณนี้ ด้านขวานะครับ ก็จะมองไปเห็นกระชังนะครับ ตรงนั้นก็ตกได้นะครับ แต่จะมีแตนหน่อย จะมีรังแตนอยู่บนต้นไม้เยอะ เดี๋ยวไปดูด้านขวาของหมายนะครับ ก็จะเป็นรกๆอย่างนี้นะครับ เอาละ มัง เออตัวสวยครับ เก็บคันนี้มาดูหน่อย ว่าแล้วติด ติดอะไรไม่รู้ โอ้โห กิ่งไม้ ขวางน้ำมาเลยครับ เดี๋ยวหัก ถอนกิ่งไม้ <laughs> ปลาเข้าเหยื่อแล้ว เอาเอา มังไซสวย ใสดีนะครับผม หมายนี้มีสวายนะครับ เห็นขึ้นอยู่แต่ไกลหน่อย โอ้โห กินเลยครับ โอ้ยสู้สู้ ปลาพรม เกี่ยวหัวท้ายมา เอ๊ะ จะหลุดแล้ว คันซ้ายกินตลอดแต่คันขวานิ่งนะครับมันต้องมีอะไร มันต้องมีอะไร เกิดอะไรขึ้นกับตะกร้อ อ๋อ โฟมไม่เหลือเลย โฟมเหลือเม็ดเดียวแต่มี เศษวัชพืชติดตะกร้อมานะครับ ไป ระยะนี้ไม่มีตอ อยู่ไหม ดูอาการคัน เข้าเลยแหละ ลงไปเข้าเลย ถ้าปลาเล็กโฉบไม่โฟมหลุดก็คือไม่ติดก็คือ เสียโอกาสไปเลย ไม่อยู่อะ ไม่อยู่ ปลาเล็กมันเข้าอีกแล้ว ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ เดินเล่นไม่ได้เลย ปลาทู ปลาทู โอเคเดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะครับ สายไม่ค่อยเฉียงชัดเลย ลุ้นให้มันไม่ติดนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยมีน้ำหนักครับ ปลาพรมอีกแล้ว อ้าว ติดอะไร เออ อืม มา ขอปลดเบ็ดก่อน โอ้ยเกือบไป เกือบไป มือเรา ดีตะขอมันเกี่ยวสวิงอยู่ นี่ครับ ปลาพรม ปลาพรมหัวเหม็น จะกินต้องตัดหัวออก นี่คันนี้ก็ติดต่อเหมือนเดิม ต้องวิ่ง เบนขวาหน่อย ตีลงไปปลาเล็กเดือดเลย เอาคันไหนก่อนอยู่เนี่ย ตะเพียนทอง ตะเพียนทองสวยๆ อากาศร้อนใช้ได้ เอาเอาเอา อยู่ไหม เบา ไม่อยู่ กินอยู่คันเดียวเนี่ยฮะ คันนี้ก็เงียบไป โอ้ยต่อ เอากินกิน กิน กระแห โอ้ยจะปั้นเหยื่อสักหน่อย โอ้ยกระแหใสสวย ใสสวยครับใสสวย เต็มมือเลย กินลึกอีก ปลาหลุดง่ายมาก มา มา เอาไม่อยู่ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฉลย หลุดไปแล้วด้วย ปลาแน่นอนครับเมื่อกี้ ดึงนะ แต่เนี้ย สายเป็ดลาวหรือเปล่า ปลาดิ้นด้วยเมื่อกี้ ไม่กระสอบก็จะไข่เก่ากึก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  อืม ขันซ้ายก็จะกิน จะขอขาดไปหนึ่ง เหลือขอเดียวนะ มาอีกหนึ่งครับ สร้อย นะครับสองเม็ดสุดท้าย แบตกล้อง แบตกล้องหมดนะครับเอามือถือถ่ายอันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ หันซ้ายกินนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บของเลยนะครับ โอเคครับผมเก็บของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูปลาลงกัน นี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะยังไม่เที่ยงนะ กินเรื่อยๆนะครับถ้าตกต่อก็กินอีกอะ แต่ว่าเหยื่อหมดแล้วนะครับ เหมือนเยอะเหมือนเยอะ <laughs> ไม่เยอะหรอกครับ แต่ไซส์ดีอยู่ ก็หลุดไปหลายตัวครับ หลังๆนี่หลุดรัวๆงงเหมือนกัน ขาวล้วนนะครับ มานี้เลย สำหรับหมายนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ตีห้าแล้วเพื่อนตื่นได้แล้วเพื่อนพ้องเตรียมของเตรียมขันกันเถอะเรามีแผนที่พร้อม อากาศเช้านี้มันได้ฟ้าสวยน้ำใส ไม่รอช้าอย่าเสียดายเวลาชีวิตไป เสียงคลื่นเดินลมมันดัง